สวัสดีครับ ผมเซลล์คุงนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้า Neta V นะครับ หลายคนสงสัยแล้วว่าเจ้า Neta V เนี่ย top speed สูงสุดทำได้เท่าไหร่ วันนี้เซลล์คุงจะมาไขข้อสงสัยกันนะครับ เดี๋ยวพากันไปเลยครับผม เอาละครับ เรามาอยู่ในโหมดธรรมดานะครับ ว่าโหมดธรรมดาจะได้เท่าไหร่นะครับ สูงสุดนะครับ มาลองกัน หนึ่งร้อยสิบครับ ที่นี้เราอยู่กันแล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อยู่ในโหมดสปอร์ตครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลอง top speed กันนะครับ เอาเลย ว่าจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ จริงหรือเปล่านะครับ มาดูกัน เรียบร้อยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ก็คือตรงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ยังไงก็ขับรถด้วยความปลอดภัยนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องแชคุง Channel ด้วยนะครับ Channel คุงด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ อย่าลืมสนใจจองรถกับคุงนะครับ เซลล์คุงนะครับ ก็ติดต่อมาทางใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือ ติดแอดไลน์มาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย ซิ่งกันไปเลย กดเป็นมาครับผม กดเป็นมา ขึ้นเนินสะพานนิดนึงเราก็ต้องหยอดหน่อย